สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกับผมโยธีเปล่งขำนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลกนะครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเพื่อนเกษตรกรเมืองสองแควนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดพิษณุโลกในระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับเราจะมาพบกันทุกวันอังคารนะครับในเวลา แปดโมงถึง เก้าโมงนะครับผมโยธีเปล่งขำนะครับในนามของศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ช่วงที่แล้วนะครับเราคุยกันถึงเรื่องการเตือนการระบาดของแมลงศัตรูพืชนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมีอะไรมาชี้แจงหรือว่าเอาข้อมูลต่างๆมาบอกเล่ากับพี่น้องเกษตรกรกันบ้างนะครับซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกชุกนะครับ เกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดก็ต้องเฝ้าระวังการระบาดของโรคราน้ำค้างในข้าวโพดนะครับอ้าวเป็นยังไงโรคราน้ำค้างในข้าวโพดโรคราน้ำค้างในข้าวโพดนะครับหรือว่าโรคใบลายนะครับมีสาเหตุเกิดจากเชื้อรานะครับซึ่ง เกิดโรคได้ตั้งแต่ข้าวโพดเริ่มงอกโดยพบจุดเล็กๆสีเขียวฉ่ำน้ำบนใบอ่อนนะครับต่อมาใบข้าวโพดก็จะมีสีเปลี่ยนไปก็คือจะเป็นสีเหลืองซีดโดยเฉพาะใบยอดนะครับหรือ ใบมันจะเป็นลายๆเป็นทางสีเขียวนะครับสลับกับสีเขียวอ่อนสลับกับสีเขียวแก่นะครับ ในเวลาเช้ามักพบส่วนของเชื้อราลักษณะเป็นผงสีขาวซึ่งเป็นสปอร์ของเชื้อรานะครับจำนวนมากบนใบนะครับบางครั้งพบยอดข้าวโพดแตกเป็นพุ่มต้นแคะแกรนต้นเตี้ยข้อถี่ไม่มีฝักนะครับหรือว่ามีฝักติดเมล็ดน้อยหรือไม่ติดเมล็ดเลยนะครับก้านฝักมีความยาวมากนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีเมล็ดจะมีแต่ก้านอย่างเดียวหรือว่ามีจำนวนฝักมากกว่าปกติข้าวโพดอายุประมาณ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ก็จะอ่อนแอต่อโรคนี้มากนะครับแต่ว่าถ้าโตขึ้นแล้วอาอาจจะมีภูมิคุ้มกันทำให้เป็นโรคนี้น้อยลงนะครับเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดนะครับก็หมั่นสำรวจแปลงตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับเฝ้าระวังการระบาดของโรคราน้ำค้างซึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตข้าวโพดของพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากนะครับ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคนี้นะครับหรือปัจจัยเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดโรคราน้ำค้างนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นฝนตกชุกก็จะมี สามารถทำให้เกิดโรคนี้ได้ง่ายนะครับปัจจัยอันที่หนึ่งคือข้าวโพดที่ปลูกปลายฤดูฝนอ่าช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูฝนมันก็สามารถเกิดโรคได้นะครับสอง ข้าวโพดที่ปลูกในฤดูแล้งหลังนาสภาพพื้นที่ฝนตกชุกหรือว่าอากาศเย็นความชื้นสูงนะครับจะก่อให้เกิดโรคราน้ำค้างหรือว่าโรคใบลายของข้าวโพดนะครับ หรืออันที่สามคือเป็นแหล่งที่เคยปลูกแล้วมีการระบาดของโรคนี้นะครับที่มีเชื้อราที่หลงเหลืออยู่ในแปลงนะครับ ฤดูที่ผ่านมาก็มีเชื้อราเกี่ยวกับโรคราน้ำค้างระบาดอยู่หรือโรคใบลายเนี่ยนะครับ ในฤดูปลูกปัจจุบันจึงทำให้มีข้าวโพด แปลงข้างเคียง หรือโรคราน้ำค้างในแปลงเราเองที่ค้างอยู่นะครับทำให้เกิดโรคราน้ำค้างหรือโรคใบลายได้นะครับ ซึ่ง ต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเกิดโรค โดยเฉพาะช่วงหลังปลูก จนถึงข้าวโพดอายุประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ ก็จะมีอย่างเช่นฝนตกชุก ความชื้นสูง อากาศเย็นนะครับ อันนี้เป็น สภาพอากาศที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเชื้อราหรือการแพร่ระบาดของโรคใบลายนะครับ หรือว่าหรือว่าโรคราน้ำค้างในข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้า เราจะมาคุยกันว่า เราจะมีวิธีการในการควบคุมและก็ป้องกันกำจัดอย่างไรในในการระบาดของโรคราน้ำค้างนอกจากการเฝ้าสำรวจแล้วก็เฝ้าระวังในแปลงข้าวโพดของพี่น้องเกษตรกรอย่างสม่ำเสมอนะครับ ในช่วงท้ายของช่วงนี้นะครับ เราจะบอกว่าถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ พบการระบาดไม่ว่าจะเป็นโรคราน้ำค้างในข้าวโพด หรือโรคพืชแมลงศัตรูพืชชนิดอื่นๆนะครับ ถ้าประสบปัญหานะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อ ขอคำแนะนำหรือว่าใช้บริการได้ที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับ สามารถโทรไปก่อนได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า สาม หก ห้า เก้า นะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า สาม หก ห้า เก้า นะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ยินดีให้บริการพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เราก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของการป้องกันกำจัด ในเรื่องของโรคใบลาย หรือว่าโรคราน้ำค้างในข้าวโพดนะครับ โรคนี้เกิดจากเชื้อรานะครับ เราจะมีวิธีการป้องกันกำจัดอย่างไรได้บ้างนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคใบลาย หรือโรคราน้ำค้างในข้าวโพดนะครับ อันที่หนึ่งเลยก่อนที่เราจะปลูกข้าวโพดนะครับ เราก็ต้องหาพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ต้านทานของโรคราน้ำค้างของข้าวโพดนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายพันธุ์มากเลย อย่างเช่น พันธุ์นครสวรรค์สามนะครับ นครสวรรค์สี่ หรือนครสวรรค์ห้า ซึ่งเป็นพันธุ์ต้านทานต่อโรคใบลาย หรือโรคราน้ำค้างในข้าวโพดนะครับ อันที่สองวิธีการป้องกันกำจัดก็คือการคลุกเมล็ดพันธุ์ก่อนที่จะปลูกนะครับ ซึ่งถ้าเราไปซื้อมาจากร้านค้านะครับ หรือเมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาจะคลุกมาเป็นสารเคลือบที่ใช้ป้องกันกำจัดเชื้อรา แต่ว่าเราสามารถใช้สารป้องกันกำจัด โรคพืช เคลือบอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ อย่างเช่น เมทาเล็กซิล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตรา เจ็ดถึงสิบ กรัมต่อเมล็ด หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นไดเมโทมอฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตรา สามสิบ กรัมต่อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะครับ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับสำหรับป้องกันโรคใบลายหรือว่าโรคราน้ำค้างในข้าวโพดนะครับ จะป้องกันได้ในช่วงแรกอายุประมาณ สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือน หลังจากนั้นเราสามารถหาวิธีการป้องกันโดยใช้สารเคมีในการฉีดพ่นโดยอาจจะใช้เมตาไลซิลหรือไดเมโทมอฟฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับในการควบคุมในการป้องกันกำจัดนะครับ หากใช้พันธุ์ที่เขาคลุกสารมาแล้วนะครับเราสามารถเอามาคลุกเพิ่มเติมอีกได้นะครับให้ทั่วก่อนที่จะปลูกนะครับ ซึ่ง การป้องกันกำจัดอันนี้โดยใช้สารเคมีนะครับ อีกวิธีหนึ่งถ้าเรา เกิดมันเป็นโรคมาแล้วเราปลูกมาแล้วเป็นโรคมาแล้วเราก็ใช้วิธีกลโดยการ ตัดต้นหรือถอนต้น ออกไปนอกแปลงเพื่อทิ้งนอกแปลงนะครับเพราะว่าเชื้อราชนิดนี้ใช้ชีวภัณฑ์ค่อนข้างได้ผลน้อยนะครับถ้าใช้ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคราน้ำค้างหรือโรคใบลายนะครับ วิธีการที่สี่คือการปลูกพืชสลับหมุนเวียนเพื่อตัดวงจรการระบาดของเชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคราน้ำค้างหรือว่าโรคใบลายนะครับอย่างฤดูนี้ เราปลูกข้าวโพดนะครับถ้าเกิดมันมีอาการของโรคเยอะเป็นโรคอาการของโรคที่เราคุยกันเมื่อช่วงที่แล้วนะครับว่ามีอาการเยอะเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นปลูกพืชชนิดอื่นอาจจะเป็นปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลังหรือพืชชนิดอื่นๆในแปลงเพื่อตัดวงจรของโรคใบลายหรือว่าโรคราน้ำค้างได้นะครับนี่เป็นวิธีการควบคุมป้องกันกำจัดนะครับสำหรับโรคใบลายที่เกิดจากเชื้อราในข้าวโพดนะครับ หรือพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับโรคพืชหรือแมลงศัตรูพืชชนิดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดข้าวมันสำปะหลังพืชผักหรือไม้ผลต่างๆนะครับที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ ไม่รู้จะไปคุยกับใครยังไงไปร้านขายยา เคมีเกษตรซื้อยามาก็ ไม่หายไม่รู้จะทำยังไงหรือว่าใช้ยาไป มากเกินทำให้ ชีวิตของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย เกิด มีสารพิษตกค้างนะครับสามารถที่จะไปปรึกษาได้ที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลกนะครับเราอยู่ที่ตั้งอยู่ที่เลขที่เก้าหมู่สิบตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า สาม หก ห้า เก้านะครับสามารถที่จะไปติดต่อที่ศูนย์ได้นะครับ ย้ำหมายเลขโทรศัพท์อีกทีนะครับศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า สาม หก ห้า เก้านะครับนอกจากนั้นนะครับทางศูนย์เรายังมีเพจ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ที่จะใช้ประชาสัมพันธ์และสื่อสารกับพี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถเข้าไปได้นะครับที่สทอพิษณุโลกนะครับสศลาททหารออ่างพิษณุโลกใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับสำหรับเพจ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเข้าไปดูข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เรานำมาให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือสื่อสารผ่านทาง Facebook มาหาเราเพื่อสอบถามข้อมูลหรือโทรมาก็ได้ครับ ทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์อารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลกนะครับยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ให้บริการพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ